สวัสดีครับคุณที่รัก ตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนยุทธภัณฑ์ และตรงนี้ก็คืองานแนวอุบล ถนนยุทธภัณฑ์ก็คือถนนที่มาจากดับเพลิง มาถึงชนประตูวัดหลวง งานแนวอุบลคำว่าแนวคืออะไร แนวก็คือถ้าแนวคำว่าแนวเนี่ยไปอยู่หน้ากริยาก็จะแปลว่าของ อย่างเช่นแนวกินก็คือของกิน แนวอยู่ก็คือของใช้นะฮะประมาณนี้ งานแนวอุบลท่านมี สิบสามถึงสิบหก กุมภาพันธ์วันนี้วันศุกร์ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ยังมีเวลาอีกสองวันก็คือวันเสาร์อาทิตย์ สิบห้า สิบหก มีอะไรบ้าง มีแนวฟังฮะ ท่านบอกว่ามีแนวฟัง แนวฟังก็คือของที่จะฟังสิ่งเรื่องราวที่จะฟัง แนวยั่งยืนก็ของเอ่อโบราณโบราณอะไรมานะฮะ แนวมวลซืนก็เป็นการแสดงต่างๆ แนวบ้านๆก็ของบ้านๆ แนวกินแนวอยากก็คือของกินของอยาก แนวขนคิงลุก คำว่าขนคิง ขนคิงก็คือเอ่อขนแขนประมาณนี้ฮะ ก็ขนลุก แนวล่อง แนวลองก็ของที่มาลองกัน แนวเห็ด แนวแต้ม แนวแต้มก็คือเอ่อการวาดรูป เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ตรงนี้เป็นถนนยุทธภัณฑ์ก็เป็นเรียกว่าเป็นเมืองเก่า ย่านเมืองเก่าของอุบลราชธานีเนาะ ก็เริ่มมีคนมาทำร้านรวงฮะ อย่างนี้ร้าน ท่านเขียนว่าจินจริงตัวอักษรตัวนี้คือจิ้น จิ้นแปลว่าทองฮะ ก็ท่านขายอะไรล่ะ ท่านขายไก่ต้ม ก็ประมาณข้าวมันไก่ข้าวขาหมู จินแปลว่าทองฮะ หลง หลง เล้ง มังกร ก็เป็นร้านนั่งสบายสบายคอหมูย่าง อันนี้เลยเป็นร้านผ้าม่านเดิมอยู่แล้ว ผู้คนคึกคักฮะคุณที่รัก ก็จะมีการแสดงต่างๆ มีการออกร้านรวงฮะ ก็เรียกว่าปีที่แล้วประสบความสำเร็จมากสำหรับงานแนวอุบล แต่ปีนี้ปีที่แล้วโดนฝนไปหน่อยนึง ปีนี้ท่านเลยจัดมาต้นต้นต้นเทียนจำลอง ต้นเทียนพรรษาจำลองฮะ และนี่ก็เป็นงิ้ว งานแนวปีนี้ฮะคุณธีรักษ์งานแนวปีนี้ ก็จะมีงิ้ว ฝากหน่อยจะคุยกับงิ้ว นี่ฮะ นอกจากมาดูงานแนวแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ คุณธีรักษ์สามารถเดินถัดไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นศาลเจ้าพุทธผงอุบลราชธานีของเราและจะมีการแสดงงิ้ว สิบวันสิบคืนของกินของอยู่ฟรีมีอาหารรับรองใช่ไหมเงี้ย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  ขอบคุณมากเจอกัน อ่า ตรงนี้คลาสสิกนะคุณธีรักษ์หัวมุมตรงนี้ร้านทองสินประเสริฐ ก็จะเป็นปกติต้องเป็นเหลี่ยมแต่ท่านทำเป็นโค้งมาแต่โบราณโบราณ เจ็ดหกเจ็ดสิบปีแล้วตึกนี้ฮะ ถือว่าสวยงาม
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่ฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นได้แค่ในฝัน จบแล้วเอา แสดง คนใจ ปีตำนาน
เดี๋ยวถามว่าการเรานำดารางิ้วของเราออกมานี่คนเขาชอบไหมเนี่ยชื่นชอบ ขอถ่ายรูปกัน
เยอะเยอะครับ ให้ความสนใจเยอะมาก ถ่ายรูปมาตลอด
ก็มีการแสดงหลากหลายฮะ ผู้คนก็มาถ่ายรูป
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับพวกเราอ่าสีไทยนะจ๊ะ วันนี้คือช้าๆชิวๆนะช่วงนี้ สามารถขอเพลงกันเข้ามาได้นะครับผม หากบทผลงานเพลงไหนเราร้องให้ไม่ได้เราก็จะ
ตรงนี้ก็คือถนนพรหมราชเป็นวันเวย์
จะ อ่ะเพลงคนเดียว
สุดทางนู้นจะเป็น วิทยาลัยอาชีวะอุบลฮะ
ช้าๆชิวๆไปนะครับช่วงนี้
เนี่ยถ้าเราจะไปศาลเจ้าเราก็เดินไปนิดนิดหน่อยแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนิดนึงฮะ ก็ อุบลการแว่นอุบลแว่นทิพย์นี่ก็อยู่นานแล้ว อุทัยกรอบรูปนี่ก็อยู่นานแล้วฮะนานมามากมากจริงๆ โอ้คือคักฮะคุณที่รัก ก็เรียกได้ว่าผู้คนหลากหลายฮะโอ้เยอะจริงๆฮะ เมืองวนมีคนอยู่ล้านแปดของล้านหกล้านเจ็ดเนี่ยมาอยู่แถวนี้กันหมดฮะ ข้าวมันไก่ตอนบางสะพาน ก็จะมีร้านลวงมาออกร้านข้างทางฮะ ลูกโป่ง ไส้กรอก เฮมสตูดิโอแล้วก็ จูดีรู้สึกว่าเป็นเนื้อวากิว ร้านชายร้านตัดผมฮะร้านนี้ ฟู้ดสมูทตี้ก็น้ำปั่นแล้ว ขนมข้าวคลุกข้าวคลุกข้าวยำ ตรงซอยนี้ก็จะเป็น เอ่อย่านที่ให้ขายของ นะก็เรียกว่าเข้าไปในซอยลึก เดี๋ยวเราค่อยๆเราเดินเมนหลักก่อน ม่านถัง ร้านไลลาร้านไลลาร้านนี้เป็นร้านช็อกโกแลตฮะช็อกโกแลตอร่อยร้านนี้ช็อกโกแลตจะอร่อยมาก สำหรับช็อกโกแลตไลลามาเลยฮะอร่อยอันนี้ยอมรับว่าอร่อย <laughs> ยอมรับว่าอร่อย
ใจจะเหลือแค่เพียง
แล้วร้านเขาสวยคลาสสิกฮะ
ร้องได้ความในใจได้ครับ รักเท่าไร ของใจ เท่าไร
ไข่ข้าวไข่เจียวแฮมชีส
อยู่ไหน เธอก็คงรู้เอง แม่ หมดลง แล้วยัง คิดร้ายทำร้ายหัวใจเก็บไว้ทำไมเล่าเธอ ถ้า หากเพียงถามใจขอบคุณครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นอาจารย์อยู่อัสสัมชัญจำจำได้เลยนี่เป็นครูระดับครูบาอาจารย์
ต้องเกิดกันหรือเปล่า ใช่ เขินเลยครับผมมากครับและคราวนี้คงมีแต่เรา ที่จะตอบ สิ่งนั้น เหลือจะเดินเส้นไหนให้กับตัวเอง
ก็ กิจกรรมหลากหลายฮะแล้วตรงนี้จะมีร้านข้าวหมูแดงอยู่ร้านหนึ่งในซอยนี้ฮะสกู๊ปปูดีตอนนี้เป็นร้านไอศครีมฮะ ตรงนี้ก็นอร์มอนนี้เป็นร้านอาหารสำหรับ นั่งสบายๆห้องแอร์ สถานที่โล่งกว้างขวางนั่งโล่งๆฮะ ก็จะมี พิซซ่าเคยกินพิซซ่าด้วยมีพิซซ่าให้สั่ง ฮะมีอาหารให้สั่ง ตรงนี้เป็นแนวขนคิงลุกแน่ๆฮะที่ท่านบอกว่าแนวขนคิงลุกก็คือเอ่อ สิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นอาจจะสยองนิดๆอะไรฮะ ประมาณนั้นฮะ ผัดไทยประตูผี ฮะผัดไทยนี้แต่ก่อนคุณยายขายแต่คุณยายก็เสียไปลูกชายก็มาเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเหลือแต่คุณตาฮะมาขายเอง หรือลูกชายฮะประมาณนี้ ร้านลานตาขายเสื้อผ้า อ๋อ สุดตรงนั้นก็จะเป็น สถานีดับเพลิงฮะ เป็นสถานีดับเพลิงของเทศบาลอุบล ฮะ ถ้าข้ามสี่แยกนี้ไปฮะอยู่มุมขวานั้น โอ้ผู้คนเยอะแยะฮะ ก็เป็น Walk Street Walking Street ถนนคนเดิน ดี ได้แบบดีๆแต่เพียงแต่มีพิเศษ มีกิจกรรมต่างๆ ฮะ สุดด้านนี้ก็จะเป็น ถนนเขื่อนธานี ตรงถนนเขื่อนธานีเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น สำนัก บรรเทาสาธารณภัยของ เทศบาล นครอุบลก็คือสถานีดับเพลิงธนาคารออมสินนี้อยู่มานานแล้วฮะ เราก็จะเดินจากทางนี้ไปอีก ก็จะมีการมาออกร้านรวงขายของต่างๆมีกิจกรรม วาเลนไทน์พอดีฮะกุหลาบเยอะเลย
สวัสดีครับพี่ผลไม้ปั่นไหมครับสดชื่นสดชื่นครับ
น้ำผลไม้ผลไม้สตรอเบอรี่ ผลไม้สด กระเป๋า ผ้าไหมผ้า ผ้าไหมผ้าได้ดิบ สวยงามทั้งนั้นเลยฮะ ผ้าขาวม้าถูกมากฮะ ผ้ามัดย้อม เกี๊ยวทอดเกี๊ยวต้มทรงเครื่อง คาร์ด ข้าวจี่ บ้าบิน ตรงกลางท่านก็จะจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไว้ให้นั่ง ตรงนี้คือร้านฮะหงเป็นร้านกาแฟเก่าแก่โบราณก็ยังเป็นโต๊ะกลมไม้หิน โต๊ะกลมเป็นหินอ่อนอยู่ฮะ สำหรับร้านฮะหงแต่ก่อนมีข้าวมันไก่มีก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้เหลือแต่กาแฟอย่างเดียวฮะ ก๋วยเตี๋ยวอ่าข้าวมันไก่อะไรท่านไปขายที่อื่นกันแล้ว ฮะข้าวหมูแดง ซึ่งปกติเขาอยู่ในซอยนี้ฮะ ปกติ ขอโทษปกติเขาจะอยู่ในซอยนี้ตอนนี้ท่านเอามาขายหน้าซอย
Say you can whenever I fall. You say bed when you say nothing at all.
Nothing at all บ้าบินมะพร้าวอ่อนกำลังเป็นที่ฮิตกันฮะ หอมเนื้อจังเลย
ถ้าผ้าเอ็ดผ้าพ่อซื้อของหวานก็ออกไปเลย
คนเยอะจริงๆ
เขาสไตล์ฝรั่งเขาหาอะไร
ไปไหนยายหวัง
ไปลงซื้อไปลงซื้ออยู่บูธการท่องเที่ยว
โอ้เยอะเยอะมากฮะคุณที่รัก ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เดินไหล คนเมืองอุบลมีประมาณล้านแปดตอนนี้ล้านหกก็อยู่ หนึ่งล้านหกแสนก็มาอยู่ถนนยุทธภัณฑ์กันหมดแล้วฮะ สำหรับชาวอุบล เดินทางลัด <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เดินลัดทางหน่อยหนึ่ง ผู้คนหลากหลายเยอะจริงๆ
วันนี้มีเอแซนะครับมาร่วมออกบูธกับเรา
สื่อสื่อมวลชนใช่ไหมคะ
ครับ
ลงทะเบียนให้หน่อยนะคะ
ก็เป็นกิจกรรม ก็เป็นกิจกรรม ก็มี ม็อกอัพอยู่เป็นสามล้อ อ่า สามล้อ วันวานย่านเมืองเก่าพหุวัฒนธรรมที่ล้ำค่า ตรงนั้นก็ประตูโขงวัดหลวง สู่ถนนยุทธภัณฑ์
สวัสดีค่ะ เข้าร่วมเวิร์กช็อปวาดภาพด้านหลังได้นะคะ
ตัวนี้คือคือสิมเก่าของวัดหลวงถ้าผมจำไม่ผิด ฮะ อ่าใช่ ฮะสิมเก่าของวัดหลวงฮะ ท่าน้ำมูลท่าน้ำมูลถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นฝั่งฝั่งวลินฮะฝั่งวลินนี่จะเป็นเป็นลาดลาดชันลงมาฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งอุบล ท่านก็มีกิจกรรมต่างๆฮะ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมพับกระดาษมั้งถ้าอ๋อจริงฮะ เป็นกิจกรรมพับกระดาษ ตรงนี้อยู่ โรงเรียน สมัยก่อนผมจะเรียกอะไรกันนะ คนคนไม่ค่อยได้เข้าไปวิหารพระแม่นฤมลฮะ ศาลเจ้า ปึงเถากงฮะ อันนี้เป็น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  ศาลใหม่แล้วฮะ อ่า
Do you know how to do it? That you're gonna do it? Myra!
You can you can paint you can paint okay you can paint you can paint Okay okay drawing and paint go okay ลูกหลานอยากวาดรูป <laughs> โอเคโอ้สนุกฮะ ก็กิจกรรมร่วมวาดรูป ฮะอันนี้ข้าวจี่ข้าวจี่นี่เขาจะชุบไข่จะอ่าที่แรกเอาข้าวมาบ่ายเกลือแล้วก็มาชุบไข่ จี้แล้วเด้อดึงไม้ออกเอากระน้ำอ้อยหยอดปัจจานี เดือนสามค่อยจั่วหน่อยค่อยถ่าข้าวจี ข้าวจีบ่มีน้ำอ้อยจั่วหน่อยลังน้ำตาคือตอนนี้เราจะมีรสชาติ อ่าเค็มมันมันจากไข่เค็มจากเกลือแล้วถ้ามีหวานขึ้นไปเพิ่มอีกจะสุดยอด
ตอนนี้ฟรีนะคะ
ขอบคุณมากครับ ฮะฟรีฮะคุณที่รักมาเลยครับ ซุ้มนี้ ท่านบอกว่า วัยรุ่นวัยเก๋า รถเมเทาอุบลรถเมเทาเนี่ยจริงๆเป็นสีน้ำเงินฮะแต่คนอุบลจะเรียกว่า เมเทา จริงๆจะเป็นสีน้ำเงิน คล้ำๆนะฮะ แล้วก็ชื่อบริษัทก็คือบริษัท วารินเดินรถนะฮะอ่าวารินเดินรถ ส่วน รถเมล์ชมพูสีชมพูก็จะเป็น เมล์ชมพูเดินรถซึ่งจะมีทั้งเมล์ชมพูเมล์ขาว ส่วนใหญ่ก็จะเดินมาจากอุบลข้ามฝั่งมา เออจากจากวารินข้ามฝั่งมาอุบลฮะ ก็ผู้คนคึกคักฮะ ผู้คนคึกคักจริงๆฮะ ในอดีตขวามือนี้จะเป็นตลาดผ้าฮะ ในอดีต ก็คือด้านหลังตึก ด้านหลังตึกอาคารพาณิชย์เหล่านี้เนี่ย จะมีซอยเดินเข้าไปทุกระยะ ข้างข้างในก็จะเป็นตลาดอาคารตลาดเป็นตลาดผ้าขายผ้า เบตงชาใต้ ฮะคุณจะรักได้แล้วฮะ เดี๋ยวมาชิมดู ประมาณชาซีรอนฮะ อร่อย อร่อยฮะคุณจะรัก ความสุข เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเดิน ถ่ายภาพนิ่ง วันนี้ก็ถือว่ามาเดินดู โกโก้ร้านอาม่า ฟิล์มไฮโดรเจลฟิล์มติดโทรศัพท์ ใหญ่ชวนชิมนี่เป็นของหวานเจ้าดั้งเดิมของเมืองอุบลฮะ หรือจะเรียกว่าของหวานดาลสินธุ์ก็ได้ <laughs> ขนมน้ำตาลมาแล้วขนมลิงปั้น ยี่สิบบาทสี่สิบบาทน่าอุดหนุนฮะ ขนมหัวประกาศจริงๆเมื่อวานนี้ต้องผมหานะเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันง่วงเซียวที่ต้องเป็นวันไหว้หัวขนมหัวประกาศ ฮะ ปกติขายที่ไหนฮะ ยงสงวนเนาะโอเคจะได้รู้ไม่งั้นผมได้ไปเอามัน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  คุณรักหากินยากนะขนมหัวประกาศนี่ ฮะ อ่าอ่าใช่ขายดีขายดีขายดีครับ ขนมกวงเจียงฮะ ก็จะลืมนะคุณรักที่หาขนมหัวประกาศผมเจอแล้วที่อุบลเขาจะขายอยู่หน้ายงสงวนนะฮะ น่าจะเป็นยงสงวนอ่า ทางไปวลิน ก็นี่คืองานแนว ของเมืองอุบล มีตั้งแต่ สิบสามถึงสิบหก ก็เรียกว่าวันนี้วันที่ สิบสี่ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มากันฮะมากันให้เยอะๆมากันให้ถล่มทลาย สำหรับงานแนว ไปแล้วฮะรักทุกคนเลยครับเจอกันเมื่อเจอกันครับสวัสดีครับ ไปลงงิ้ว